รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2566 ของนางสาวสุรีจันปุง ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอท่ายาง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้าดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอท่ายาง ยังได้รับมอบหมายจากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดเพชรบุรี ให้รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอชะอำ ดำเนินการทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ของสถานศึกษาทั้งสองแห่งที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดเพชรบุรี ครอบคลุมทุกภารกิจการของสถานศึกษา จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยใช้หลักสูตรแกนกลาง ให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและชุมชน ส่งเสริมกระบวนการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยมีผู้บริหารสถานศึกษา ครู ผู้ปกครอง และชุมชนมีส่วนร่วมในการริเริ่มพัฒนาจัดทำ มีองค์ประกอบหลักสูตรที่ถูกต้อง ครบถ้วน ครูสามารถออกแบบและจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้สื่อการเรียนรู้ออนไลน์ และคลิปส่งเสริมการเรียนรู้ต่างๆ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูผู้สอนได้นำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ การผลิตสื่อการเรียนการสอน และจัดทำคลิปแนวข้อสอบด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ นิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู จัดให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ระหว่างผู้บริหารสถานศึกษา กับครูและบุคลากรทางการศึกษา นิเทศการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ประชุมบุคลากร เพื่อวิเคราะห์ แก้ปัญหา พัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพของสถานศึกษา และนำผลไปพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ครูมีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียนภาคเรียนละ1เรื่อง นำเสนองานวิจัย การนำนวัตกรรมมาใช้ในการบริหารสถานศึกษา ในโครงการ Innovation for Thai Education โดยใช้โมเดลการพัฒนา DPIFR ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารงานจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารงานทั่วไป ตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย มีการจัดทำคำสั่งมอบหมายงาน สนับสนุนส่งเสริมให้ครูและบุคลากรนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการปฏิบัติงานและการดำรงชีวิต ถ่ายทอดความรู้สู่ผู้เรียน ชุมชนให้มีความเข้มแข็ง อยู่รอดในสถานการณ์ปัจจุบัน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอท่ายาง มีการบริหารกิจการผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โดยมีระบบสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน มีการประชุม ชี้แจงบุคลากร มอบหมายงาน มีองค์กรนักศึกษา และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน แก้ไขปัญหา และพัฒนาผู้เรียน ให้มีโอกาส มีความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา มีการเยี่ยมบ้าน การหาทุนการศึกษา แก้ปัญหาผู้เรียนที่บกพร่องทางการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการเพื่อนช่วยเพื่อน ผู้เรียนได้รับการดูแลเอาใจใส่ และมีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูกับผู้เรียน ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ และนวัตกรรม การกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ในการแก้ไขปัญหา พัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพของผู้เรียน โดยได้ส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากร ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาช่วยในการจัดการเรียนรู้ บริหารจัดการชั้นเรียนด้วยแอปพลิเคชันต่างๆ กระตุ้นการจัดการเรียนรู้ด้วยสื่อที่หลากหลาย บูรณาการการเรียนรู้ โดยใช้แหล่งเรียนรู้ในชุมชน ภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้ความรู้กับผู้เรียน การเรียนรู้แบบร่วมมือ จัดกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้อย่างยั่งยืน ด้านการบริหารงานชุมชนเครือข่าย การสร้างและการพัฒนาเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ จัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนาประสานความร่วมมือกับชุมชน มีการทำบันทึกข้อตกลง MOU ให้บริการวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพ การศึกษาให้กับผู้เรียน สถานศึกษา และชุมชน ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองและวิชาชีพ อย่างเป็นระบบ ต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ มีส่วนร่วม และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เข้ารับการอบรม ศึกษาหาความรู้ที่ทันสมัยอย่างน้อย 20 ชั่วโมงต่อภาคเรียน มีชั่วโมง PLC 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง มาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา จนมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ เช่น รับการประเมินสถานศึกษาพอเพียง เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา จากกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับภาค กศน.ต้นแบบ 5D Premium Plus กศน.ตำบลยางหย่อง ผลการปฏิบัติงานสถานศึกษา สามารถเผยแพร่ พัฒนาการบริหารงานสถานศึกษา ให้กับสถานศึกษาอื่นได้ โดยมีสถานศึกษาเข้าศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่อง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ด้านการช่วยเหลือผู้เรียนเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ให้ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET มีค่าเฉลี่ยค่าเป้าหมายในระดับที่สูงขึ้น ประชุมวางแผน ศึกษาสภาพปัจจุบัน และสภาพที่พึงประสงค์ การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ ทางวิชาชีพครู PLC วางแผนการพัฒนาครูในการจัดทำสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล รายวิชา ในหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 และภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ลงมือปฏิบัติตามแผนที่กำหนดไว้ ดำเนินการจัดอบรมโครงการพัฒนาครู ในการจัดทำสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล รายวิชาในหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พัฒนาครูในการจัดทำแผนการสอน และดำเนินการสอนตามแผน โดยใช้สื่อการเรียนรู้ออนไลน์ และคลิปเสริมความรู้ต่างๆ เป็นการฝึกทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล และติดตามการพัฒนา สรุปการประเมิน และตรวจสอบการใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล นำไปเป็นแนวทางในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน โดยใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัลในภาคเรียนต่อไป ผลที่ได้รับ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอท่ายาง มีจำนวนผู้เข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน รายวิชาบังคับ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ร้อยละ 90 และจำนวนผู้เข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET ครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2565 และภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ร้อยละ 93 ปฏิบัติได้สูงกว่าระดับที่คาดหวัง การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET ครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2565 มีค่าเฉลี่ยผ่านเกณฑ์ ค่าเป้าหมายในระดับมาตรฐานขึ้นไป และมีบางรายวิชาที่สูงกว่าระดับประเทศ ปฏิบัติได้สูงกว่าระดับที่คาดหวัง สามารถพัฒนากศน.ตำบลให้ผ่านมาตรฐานกศน.ตำบลต้นแบบ 5D Premium 30% ของจำนวนกศน.ตำบลในอำเภอท่ายาง 12 แห่ง ได้แก่ กศน.ตำบลท่าคอย กศน.ตำบลยางหย่อง กศน.ตำบลกาดหลวง และกศน.ตำบลหนองจอก โดยเฉพาะกศน.ตำบลยางหย่อง ได้พัฒนายกระดับคุณภาพ เป็นกศน.ตำบลต้นแบบ 5D Premium Plus ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับภาค ซึ่งผลปฏิบัติได้สูงกว่าระดับที่คาดหวัง ข้าพเจ้า นางสาวสุรีจันทร์ปรุง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอท่ายาง ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอท่ายาง ขอขอบคุณค่ะ